โรงเรียนบ้านคูเมือง เป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดเล็ก ตั้งอยู่ที่อำเภอพยุห์ จังหวัดศรีสะเกษ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาศรีสะเกษเขตหนึ่ง ผู้อำนวยการโรงเรียน นายนพนันต์ ปัญจา โรงเรียนบ้านคูเมือง ได้น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ สิบ สู่การปฏิบัติในสถานศึกษาทั้ง สี่ ด้าน โดยมุ่งเน้นกิจกรรมวิถีคนดี มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง มีความรู้ ความเข้าใจต่อบ้านเมือง ยึดมั่นในศาสนา มั่นคงในสถาบันพระมหากษัตริย์ และมีความเอื้ออาทรต่อครอบครัวและชุมชนของตน โดยมีกิจกรรมการเรียนรู้ที่เหมาะสม และสอดคล้องกับพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ สิบ ดังนี้ ผู้บริหารสถานศึกษา ครู และนักเรียน ร่วมกันสร้างนวัตกรรม สร้างคนดีวิถีคูเมือง ด้วยรูปแบบ i SMART MODEL I สร้างนวัตกรรมใหม่ในสถานศึกษา S บริหารเชิงกลยุทธ์ M มีคุณธรรมจริยธรรม A มุ่งสู่ความสำเร็จขององค์กร R มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีในสถานศึกษา T ทำงานเป็นทีม ไปใช้ในทุกขั้นตอนของการทำงานที่สอดคล้องกับคุณธรรมอัตลักษณ์ที่โรงเรียนกำหนดไว้ คือ ด้านวินัย ด้านมีความรับผิดชอบ และด้านมีความพอเพียงผ่านกิจกรรมในรูปแบบการบูรณาการ ในกิจกรรมการเรียนการสอนตามกลุ่มสาระการเรียนรู้ กิจกรรมนอกเวลาเรียน โดยใช้เทคนิคแนวคิดระบบ ภายใต้วงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ ผ่าน สิบ กิจกรรมสำคัญ หนึ่ง รู้รับผิดชอบ สอง เด็กดีมีวินัย สาม ออมวลนิดชีวิตพอเพียง สี่ ตาวิเศษน้อย ห้า ยุวชนคนคุณธรรม หก จิตอาสาพัฒนาชุมชน เจ็ด สวดมนต์ไหว้พระ แปด วันสำคัญทางศาสนา พระมหากษัตริย์ เก้า โครงงานคุณธรรม และ สิบ ครอบครัวคุณธรรม โดยมีการประยุกต์ใช้สื่อและกิจกรรมอย่างสร้างสรรค์ เหมาะสมกับนักเรียน มุ่งการมีส่วนร่วมของนักเรียน โดยการเรียนรู้ผ่านการทำโครงงานคุณธรรม เพื่อแก้ไขพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ของนักเรียน การทำคลิปวิดีโอส่งเสริมคุณธรรมในโรงเรียน ซึ่งเน้นให้นักเรียนได้มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมที่เกิดขึ้น นักเรียนมีความสุข สนุกสนาน และซึมซับการมีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง จากกิจกรรมต่างๆที่จัดขึ้น ให้เหมาะสมกับระดับของนักเรียน นักเรียนสามารถนำความรู้ที่ได้จากการร่วมปฏิบัติกิจกรรมต่างๆ ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน และปรับปรุงพฤติกรรมตนเองให้ดีขึ้น โดยได้รับเสียงชื่นชมจากผู้ปกครองนักเรียนและชุมชน จากกระบวนการพัฒนาการขับเคลื่อนคุณธรรม นวัตกรรมสร้างคนดีวิถีคูเมือง ด้วยรูปแบบ i SMART MODEL ทำให้มีผลการปฏิบัติงานที่ชัดเจน ส่งผลต่อเป้าหมาย และการพัฒนาอย่างมีคุณภาพ ทำให้โรงเรียนได้รับการยอมรับ ผู้อำนวยการโรงเรียนและคุณครู เป็นวิทยากรแกนนำ ให้ความรู้ระดับเขตพื้นที่การศึกษา และโรงเรียนบ้านคูเมือง เป็นแหล่งศึกษาดูงาน ด้านกระบวนการพัฒนาและขับเคลื่อนด้านคุณธรรม การมีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง มีโรงเรียนต่างๆ มาศึกษาดูงานอย่างต่อเนื่อง นักเรียนได้รับเหรียญทอง กิจกรรมโครงงานคุณธรรม และกิจกรรมมารยาทไทย การแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นักเรียนมีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ เอ็น ที อาร์ ที และ โอ เน็ต มีคะแนนเฉลี่ยรวมสูงกว่าระดับเขตพื้นที่การศึกษาและระดับประเทศ และรางวัลที่โรงเรียนได้รับในระดับประเทศ จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ มีดังนี้ หนึ่ง โรงเรียนคุณธรรมสปท ระดับ สี่ ดาว ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สอง นางสาวพันชนกมโนรัตน์ ได้รับรางวัลคุรุชนคนคุณธรรม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และ สาม นางอนัญญานนทวงศ์ และนายสิริชัยวงศ์พุทธ ได้รับรางวัลเป็นผู้วิจัย และพัฒนานวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ด้านการจัดการเรียนการสอน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่